คุณรู้ไหมคะว่าหากทานขมิ้นเป็นประจำทุกวัน สามารถลดการอักเสบในร่างกายลงได้ถึง 40% ซึ่งเป็นตัวเลขที่นักวิทยาศาสตร์เพิ่งค้นพบจากการวิจัยล่าสุด สารสำคัญในขมิ้นที่ทำหน้าที่นี้คือเคอร์คิวมิน ซึ่งมีคุณสมบัติต้านการอักเสบที่แรงกว่ายาแก้อักเสบทั่วไปถึง 3 เท่า การศึกษาจาก Harvard Medical School พบว่าผู้ที่บริโภคขมิ้น 1 ช้อนชาต่อวันเป็นเวลา 8 สัปดาห์ มีระดับโปรตีนที่บ่งชี้การอักเสบในเลือดลดลงอย่างชัดเจน จุดน่าสนใจคือขมิ้นทำงานแบบเฉพาะเจาะจง โดยปิดกั้นเอนไซม์ COX-2 ที่เป็นต้นเหตุของการอักเสบ โดยไม่กระทบต่อ COX-1 ที่จำเป็นสำหรับร่างกาย นี่คือเหตุผลที่คนไทยโบราณมักใส่ขมิ้นในอาหารเกือบทุกประเภท เพราะรู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้น แม้จะยังไม่รู้เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ เคล็ดลับสำคัญคือ ควรทานขมิ้นพร้อมกับพริกไทยดำ เพราะสารไพเพอรีนในพริกไทยจะช่วยให้ร่างกายดูดซึมเคอร์คิวมินได้ดีขึ้น 2000% ลองใส่ขมิ้นผงครึ่งช้อนชาในนมอุ่นก่อนนอน หรือโรยในแกงจืด ข้าวผัดแม้กระทั่งในชาเขียวก็ได้ประโยชน์นี้แล้ว กดแชร์ให้คนที่คุณรัก หรือคนที่คุณนึกถึง เรื่องราวดีๆ ยังมีอีกเพียบ กดติดตามกันไว้ได้เลยค่ะ